พอเขาปลดปล่อยตัวเองออกมาพอเขาเปิดรับแล้ว ผมก็ให้ทุกคน กอดกันแล้วก็พูดบอกรักกันแล้วก็ ขอโทษ เพื่อให้เขาได้เคลียร์ปัญหาที่ติดอยู่ในใจ ที่ปลดปล่อยความรู้สึกกดดันออกไปแล้ว คราวนี้ผมอยากให้ ทุกคน บอกความรู้สึก สองอย่าง มันเป็นคำที่ คนเราต้องพูดเยอะๆคำว่า รัก กับคำว่า ขอโทษ หันหน้าเข้าหาเพื่อน ผมอยากให้บอกเพื่อนว่า รักปัดนะ แล้วก็กอด ทีหนึ่ง บอก
รักพี่ปัดนะ
กอดครับ
จบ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 
อย่าสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวร้องไห้ครับ
แล้วก็บอกว่า ขอโทษ
ขอโทษพี่ปัด ขอโทษค่ะ
แล้วก็กอดครับ
เห็นหมดเลยของน้อง
พูดก็รู้ว่ารัก
ฉันจะร้องแล้ว
ก็ขอโทษด้วย
โอเค พี่รักหญิงนะ
ครับ
ขอให้หญิง ยังไงเราก็พี่น้องกันเนาะ พี่ขอโทษนะเมื่อวานพี่อาจจะแรงใส่หญิง
เมื่อวานหนูก็แรง
ยังไงพี่ก็ขอโทษนะครับ
ผม
พี่รักน้องเลย ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าอยู่ที่เดียวกันอย่างนี้ เป็นกำลังใจให้น้อง
ขอบคุณนะคะพี่นุ๊ก
เดี๋ยวไม่ทิ้งกัน โอเค
คิดแล้วเครียดเลย
ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวไม่สบาย
ไอดอลของฉัน
เธอคือไอดอลฉัน
นี่ก็คือกำลังใจเนาะ
ฉันรักเกย์
จินเมอร์
เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะ
ได้ขอโทษได้บอกรักแล้วก็ตอนต้นชั่วโมงก็ได้ปลดปล่อย
ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง พ่อผมเสียไปนานแล้ว ผมกับพ่อเนี่ยแบบ แมนๆเนี่ย ไม่ค่อยคุยอะไรกันมาก ตอนสุดท้ายที่แกเสีย ผมทะเลาะกับพ่อ คำสุดท้ายที่ผมพูดกับพ่อคือแบบ พ่อไม่เข้าใจผมว่าเอาเป็นว่า ถ้าคุณรู้สึกไงรักใครคุณบอกเลยอย่าเสียเวลา คุณรักใครคุณบอกซะ คุณมีปัญหาอะไรกับเพื่อนคุณเคลียร์ซะให้มันจบ ผมบอกรัก กับคนที่ผมรัก ทุกวันเลยที่ผมตื่นขึ้นมาผมบอกรักแม่ทุกวันผมว่าคุณ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในเนี่ย คุณมีโอกาสดีกว่าคนอื่นเยอะแยะ แน่นอนมันต้องแลกมาด้วยความยากลำบากความเหนื่อยล้าความแบบ กดดันต่างๆนานาเพราะคุณยืนอยู่ ในจุดสูงสุด คุณเป็นตัวแทนของคนอื่นคุณต้องแบกรับความกดดัน แต่เชื่อผมครับมันเป็นสิ่งที่ดีวันหนึ่งคุณย้อนมองกลับมา คุณจะรู้ว่าคุณมีโอกาสที่ดีแล้วคุณได้รู้จักกัน มีมิตรภาพที่ดี สิ่งนี้มันจะอยู่ตลอดไป ไม่ว่าต่อไปคุณไปทำงานอะไรมีครอบครัวอะไรคุณยังจะ keep connect กับเพื่อนต่อไป ก็ผมอยากให้จำความรู้สึกที่ดีๆไว้ อะไรที่มันไม่ดีมันเกิดขึ้นมันมีทุกที่แหละครับความไม่เข้าใจกันอะไรมีทุกที่ทิ้งมันไปซะ เอาเป็นว่าผมทำพลาดไปแล้วคุณก็อย่าทำพลาดกันแล้วกันเพราะคุณยังมีโอกาสอยู่ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณทุกคนมาก ครับ
ขอบคุณค่ะ